เอาแล้ว เพจดังโพสต์ถึงแมท ภีรนีย์หลังร่ายข้อความเศร้าส่อรักร้าวสงกรานต์ ฝ่าฟันหลายๆอุปสรรคมาด้วยกันมากมายสำหรับแมท ภีรนีย์คงไทยและสงกรานต์เตชะณรงค์ ซึ่งระยะหลังๆดูเหมือนความรักของคู่นี้จะลงตัวขึ้นและมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นเรื่อยๆแต่ล่าสุด กลับมีประเด็นให้สายเผือกต้องจับตาอีกครั้งเมื่ออยู่ๆสาวแมท ได้ออกมาโพสต์ไอจีแนวตัดพ้อเหมือนชีวิตรักกำลังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้ เช่นคำคมว่า สัญญาณแห่งการจากลาแล้วแต่เลยคือคำที่น่ากลัวที่สุด เป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจบลงเพราะไม่ใส่ใจอีกต่อไปแล้ว ด้านเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ถึงประเด็นนี้พร้อมข้อความสั้นๆว่า ต้องอยู่คนเดียวให้ไหวเยเย เป็นกำลังใจให้จ้าแฮชแท็กเหงาจึงอยากอยู่คนเดียวในขณะที่ลูกเพจแห่เมนสนั่นเช่น คุณแมทน่ารักและขยันมากนะเอาจริงๆถ้าหลุดมือไปก็เฮ้อ แอบยิ้มคนเดียวเบาๆกลัวได้เห่าและหอนอีกรอบ สู้ๆนะคะพี่ตานกอยู่ข้างพี่ตานะคะ เวลาคนเศร้าหรือมีปัญหาเราไม่ควรเอามาล้อเล่นนะเว้ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เขาแบกรับปัญหานี้ได้มากน้อยแค่ไหนกูเข้าข้างมึงมาตลอดรอบนี้กูขอเห็นใจและเป็นกำลังใจให้แมทนะและอื่นๆงานนี้ไม่รู้ว่าสาวแม่งอนอะไรหนุ่มสงกรานต์หรือเปล่าแต่นี่เป็นสัญญาณให้ง้อด่วนด่วนจ้า